คือปะเกียโทรไป พิซซ่าฮัท1150นะ กะจะไปทำคอนเทนต์นะ จะสั่งทำคอนเทนต์ไง สรุปสายไม่ว่างเว็บล่ม พังพินาศจริงๆเนี่ย ถ้าไม่พร้อมอย่าทำนะคะ ไปเพิ่มคู่สายเพิ่มอะไรก่อนนะคะ หรืออะไรสักอย่างไม่ไหวค่ะ ไม่เลิศค่ะ สร้าง bad experience ให้กับ customer นะคะ แย่ค่ะ ไม่ไหว ไม่พร้อมอย่าหาทำนะคะ โปรกดจนสายไหม้แล้วค่ะ ไม่ทำแล้วค่ะคอนเทนต์เป็นคอนเทนต์วีนแทนค่ะ จบนะคะพิซซ่าฮัท เอาจริงๆ ถ้าไม่พร้อมเนี่ยนะ ให้ไปกองรอกันหน้าร้านให้มันคึกคักใช้ยังดีกว่า หน้าร้านจะได้ไม่เงียบไม่เหงา ให้ feel เป็นแบบ แน่นๆ นะ ให้ไปยืนรอซะยังดีกว่า อันนี้เนี่ยไปให้ไปชิงเปรตในเน็ตในอะไรในเว็บในโทรแล้วก็จำกัด ช่วงเวลาอะไรเงี้ยมันไม่ไหวนะ